มา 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 ขอแต่ง อ้าว สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นับแฝกนะครับผม ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ อ่ะ มื้อนี้พ่อขวัญมาเป็นตากล้องครับ อย่าไปจับหน้าจอเด้อ มาทางนี้ นั่นนี่พ่อขวัญ อันนี้เกิดจากการที่ผมแพงหน้ายางหน้าฝนครับ ช่วงเดือน นี่ถ่ายหน้ายาง ช่วงเดือนพฤษภามิถุนานี่ฝนมันสิมาละ นำๆ ละ ผมสิปิดหน้ายางต่ำไว้ครับ ผมสิเปิดหน้ายางสูงไว้ มีเหตุผลอยู่สามข้อด้วยกันครับ ข้อแรกก็คือ เชื้อรานี่มันสินำใส่ตุ้ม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 ใส่นี่ ต่อให้เจ้าทายาคู่มื้อ มันก็เอาบ่อยู่ ต่อให้ยาเจ้าดีขนาดไหน มันก็เอาบ่อยู่ ขี้ทรายขี้ดินขี้ทรายดอนเต็ม เชื้อรานี่เต็มเบิดในหน้ายางนี่ ข้อยเลยตัดสินใจปิดไว้ประมาณจักเดือนพฤษภามิถุนา แล้วเหตุผลข้อที่สองก็คือ เมื่อผมปิดไว้แล้ว เชื้อราไปแล้วบัดนี้ ก็คือผมกรีดช้า เพราะหน้าฝนนี่ผมต้องฟ้าวน้ำฝนเด้นะครับ ผมกรีดช้า พอผมกรีดช้าบัดนี้ มาเพาะแต่หน้ายางต่ำจังซี่ เพาะแต่หน้ายางต่ำนี่ผมก็บ่อยากสู้ปานใดแล้ว ทั้งปวดหลังปวดแอว ทั้งสิฟ้าวน้ำฝน เมื่อย นี่คือเหตุผลข้อที่สอง ปิดหน้ายางต่ำไว้ เปิดหน้ายางสูงครับผม บาดนี้เหตุผลข้อที่สาม ผมสิกรีดผ่าแล้ง บาดนี้ ผมมาฟื้นตัวนี้ครับ มาฟื้นตัวยางต่ำนี่ครับ ตัวนี้ผมสิปิดไว้ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง บางอย่างนี่ก็ขวมไปแล้ว ถ่ายให้เบิ่งได้บ่ควร เตะขวม <laughs> ฟ้าวหลาย ถอดโฟออก เอาอะไรมา มาเปิดทางนี้ พ่อขวัญมาทางนี้ อันนี้พ่อขวัญเป็นตากล้องครับ นั่งกรีดนี่ผมนั่งที่ได้ครับ นั่งกรีดหน้ายางต่ำ ถ่ายภาพผมนะ นี่ถ่ายขานี่ นั่งกรีดจังซี่ครับ หน้ายางต่ำ ผมยืนกรีดก็ได้อยู่ ผมนั่งกรีดจังซี่สำบายกว่า ขาก็บ่ปวด
อ่ะ
จังซี่
เออ เอาบัดนี้
มันก็เทาะๆ กันกับไอ้เฮากรีดไอ้หน้ายางธรรมดาน่ะ มันอยู่สภาพ นั่งอยู่สภาพนี้นะ บางคนบอกว่ามันเปื้อน ผมก็แล้วแต่มันสิเปื้อนแล้ว โอ้ย คันที่มักสะอาดปานนั้นเด้ พ่อขวัญมาเบิ่งมาพี่ มาใกล้ๆ หน้ายางพี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาถ่ายกี้ๆ ให้เขาเจ้าเบิ่งนำแน่ เออ
เห็นทั้งคนหมดตัว
เออ เพราะว่ามาเปิดหน้ายางต่ำ เพราะว่าหยัง เอาแพงไว้กรีดยางหน้าแล้งครับ แพงไว้กรีดยางหน้าแล้งครับผม เออ แพงไว้กรีดยางหน้าแล้ง ปุ๊บ เปิดเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาแต่งครับผม หน้ายางนี่ก็น่าสิฮอดเดือนพฤษภาอยู่มั้งเนาะ พ่อขวัญเนาะ เอาก็ได้ ทั้งได้ทั้งน้ำยาง ได้ทั้งบ่มีเวลาเสียไป เห็นบ่ครับ การใส่เชื้อรา ยาฆ่าเชื้อราปิดหน้ายาง เดี๋ยว ตึงต้องซักรีดก่อน นี่ก็เป็น ใส่ละ ลิ้นข่อย หือ เจ้าเห็นบ่พ่อขวัญ โอ้พี่ เอาเทื่อเดียวเลย ขี้คร้านตอกหลายเทื่อ เปื้อนทาหลายเทื่อ เอาเทื่อเดียวเลยเนาะพ่อขวัญเนาะ เทื่อเดียวเลย พออยู่มั้งเนาะ ตั้งก่อน เบิ่งก่อนมันตั้งได้บ่ โอเค ตรงนี้ละ ถามว่าเรียบร้อยยัง ยังครับ ยังบ่เรียบนะ ลวดก็คล้องไว้พี้เด้อ ลวดนะ เดี๋ยวมันเตะมันเหยียบสนิมขึ้น คล้องไว้เทิงๆ พี้ คล้องไว้เทิงๆ พี้ เอาสูงเด้อ มันก่อตาเจ้าของเนี่ย ยามกรีดยางนะ อย่ามาคิดต่ำๆ เนี่ย โอ้ วางปั๊บจังซี่ครับ มา ทาครับ ถามว่าเปิดหลายบ่ เปิดให้พอวางมีดได้ครับ วางมีดได้ พอรอบต่อไปเฮากรีดได้ ถามว่าทาทันทีครับ มันจะไปเชื่อมัน เวลาน่ะมันมาได้ เชื่อผมโลด ทันทีครับ นี่ ทาลงมากันแน่ ประมาณจักข้อมือหนึ่งสองข้อมือก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มัก กันหลาย กันหลาย กันหลายก็มีค่าเท่าเก่าครับ เพราะยามันก็เสื่อมเป็น กันหน่อยๆ แล้วครับ มันได้สิได้บ่ตั๋วเจ้าของ เออ ใกล้เบิดแล้วเนาะ ตัวกันก็สิได้มาทา หันกันหลาย ยังไก่คิดอุ้มๆ อยู่เลยว่าเจ้าของทาแหละหั่น ที่ไหนได้ ยามันเสื่อมไปแต่โดนแล้ว <laughs> แม่นบ่ขวัญ <laughs> โอ้ย คิดว่ากูทาไว้แล้ว ว่าทาไว้แล้วอยู่แหละ <laughs> ยามันไปแต่โดนแล้ว มันก็เสื่อมฤทธิ์ของมันนะ เสื่อมนำฟ้าน้ำฝน น้ำลมน้ำแดดเนาะ นี่แล้วลิ้นกะทา ทายหม่องลิ้นแน่พ่อขวัญ ลิ้นกะทา อย่าลืมเด็ดขาดหม่องลิ้นนี่นะ ฝึกเป็นนิสัยเลย ยามเข้านี่โกนซื่อบือแน่ ไปพ่อขวัญมาอีก ตัดแค่นี้เด้อครับผม พ่อขวัญลาวสิไปเกือไก่ละ